สวัสดีครับเพื่อนๆ เรื่องนี้ที่ผมกำลังจะเล่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ เหตุเกิดที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ จังหวัดคยองกี อำเภอฮาวาซอง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 40 กว่าปีที่แล้วครับ ปีคริสตศักราช 1986 ถึงปี 1991 และใช้เวลาไขปริศนาคดีนี้จนถึงปี 2019 ครับ ร่วมเกือบ 30 ปี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันวันหนึ่งที่อากาศแจ่มใสครับ เราได้มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ฮาวาซองให้ไปณจุดเกิดเหตุ จุดเกิดเหตุที่เขาได้ไปเนี่ยจะเป็นสภาพคือเป็นทางร่องน้ำครับ เป็นทางร่องน้ำที่ไม่มีน้ำนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีฝาปิดข้างบน เอาไว้ กันตกอะไรเงี้ย เหมือนฝาปิดร่องน้ำของประเทศเราครับ เมื่อตำรวจไปถึงครับ ก็ได้ไปดูณที่เกิดเหตุ สภาพก็คือ เป็นผู้หญิง ถูกมัดมือไพล่หลัง แล้วก็มัดแบบเงื่อนที่ค่อนข้างที่จะช่ำชองในการมัดครับ แล้วก็มัดขา และไอ้ที่มัดเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่ได้พบเจอในร่างกายของเหยื่อครับ เช่นสายสะพายกระเป๋าของผู้หญิง หรือถุงน่องของผู้หญิงที่เขาใส่ หรือชุดชั้นในที่ผู้หญิงใส่ และที่โรคจิตกว่านั้นคือฆาตกรรายนี้มันเอากางเกงชั้นในของผู้หญิงขึ้นมาสวมหัวของผู้หญิงที่มันได้กระทำการลงมือข่มขืนและสังหารครับ นี่คือสภาพศพของเจ้าหน้าที่ที่ได้เห็นครับ มันคือ การทารุณที่แบบ โหดร้ายมากๆ เหมือนกับหนังเกรดต่ำที่เราเคยดูกันแบบว่าคดีฆาตกรรมสยองขวัญอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ตอนแรกตำรวจคิดว่านี่คือคดีแรก ก็พยายามตามสืบเสาะครับ กระทั่ง เริ่มเอะใจว่ามันน่าจะไม่ใช่คดีแรก เพราะเริ่มมีผู้หญิงหายตัวไปแจ้งมาหลายเดือนแล้ว และระหว่างทำการสืบสวนอยู่นั้น ก็เกิดเหตุ ฆาตกรรมรายที่2ขึ้นครับ ตอนนี้ตำรวจก็มืดแปดด้านครับ ไม่รู้จะทำยังไงต่อ ไม่รู้จะไปที่ไหน ไม่รู้จะหาประเด็นตรงไหน เพราะว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรเลย มันค่อนข้างเป็นศูนย์ครับเพื่อนๆ กระทั่งมี ตำรวจสายสืบที่มาจากกรุงโซลคนหนึ่งครับ มาร่วมไขคดีนี้ด้วย ตำรวจก็พยายามที่จะตามหาผู้ที่ทำความผิดตรงนี้ครับ พยายามตามหาฆาตกรตรงนี้ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ วิธีที่ตำรวจใช้ในสมัยนั้นก็คือ การหาผู้ต้องสงสัยมา และ ทำการทรมานผู้ต้องสงสัยครับ มีคนคนหนึ่งที่เป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็ เป็นชาวบ้านที่สติไม่ดี คือสมองช้าแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ตำรวจได้จับนายคนนี้มาแล้วก็ทำการ เค้นหลักฐานต่างๆเพื่อให้รับสารภาพซึ่งไอ้นายคนนี้ก็เป็นคนแบบสติไม่ดีครับก็ บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่มีใครเชื่อตำรวจก็ไม่เชื่อพยายามที่จะยัดข้อหาให้พยายามที่จะ กระทำความรุนแรงกระทั่งไอ้คนที่สติไม่ดีคนนี้ครับก็ได้ยอมรับสารภาพแล้วก็ได้ไปณที่จุดเกิดเหตุชี้พยานวัตถุหลักฐานต่างๆแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นคนทำตำรวจก็อัดเทปบันทึกไว้ทั้งหมดครับต่อจากนั้นก็ได้มีการประกาศต่อสื่อสาธารณะว่าได้ทำการจับผู้ร้ายได้แล้ว แต่ในขณะเดียวกันตำรวจที่มาจากกรุงโซลก็ไม่เชื่อครับว่านี่คือผู้ร้ายเพราะว่าลักษณะของร่างกายเขาไม่สามารถที่จะเอื้อต่อการ ผูกมัดหรือว่าการผูกเชือกต่อเหยื่อได้ครับ คดีนี้ได้มีการแถลงข่าวครับแต่ระหว่างที่แถลงข่าวอยู่นั้น ก็ต้องยกเลิกการแถลงข่าวและก็ถูกสื่อตีตาว่า ตำรวจไม่สามารถที่จะแก้ไขคดีนี้ได้ตำรวจได้พยายามจับแพะในคดีนี้ คดีนี้ก็เลยยังไม่สามารถปิดได้ครับและก็หาร่องรอยของฆาตกรต่อไป กระทั่งในคืนที่ฝนตกวันหนึ่ง หญิงสาวเหยื่ออีกรายก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ผู้หญิงคนนี้เหมือนว่าจะเอาของไปให้สามีที่โรงงาน ระหว่างที่กำลังเดินทางไป สามีก็รออยู่หน้าโรงงานพยายามรอแล้วรออีกเธอก็ไม่มาสักที กระทั่งรุ่งเช้า ก็เป็นเหตุ เหยื่อรายต่อไปของฆาตกรรายนี้ และจากประวัติคนหายตำรวจที่มาจากกรุงโซลก็เริ่มค้นหาว่า มันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่หายไป แต่ยังหาศพไม่เจอคนเนี้ยจะทำอย่างไรดี เขาก็เลยได้ทำการขอหัวหน้าบอกว่าหัวหน้าครับผมขอตามหา ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมผมเชื่อว่าผมจะหาเขาได้ผมจะหาเขาเจอ เจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้ก็นำกำลังพลไปประมาณ10กว่าคน ตะเวนปูพรมหาครับ ในป่าไร่อ้อยที่ต้นหญ้าสูงท่วมหัวครับ เขาตะเวนหาอยู่ตรงนั้น แล้วสุดท้ายก็เจอ สภาพศพที่เสียชีวิตมาหลายเดือน โดยร่างกายก็เปื่อยเน่าในส่วนต่างๆที่แตกต่างกัน และนี่ก็คือเหยื่ออีกรายหนึ่งที่สูญเสียชีวิตเพราะฆาตกรโรคจิตรายนี้ แต่ตำรวจก็ยังตามหาฆาตกรไม่ได้เลยครับ จากการสันนิษฐานทั้งหมดทั้งมวลตำรวจก็เลยต้องประชุมกันแล้วก็หารือว่าเราจะต้องวางแผนและทำงานอะไรยังไงอย่างไร ขั้นต่อไปก็เป็นการดำเนินตามแผนครับคือเขาบอกว่า ฆาตกรรายนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะเลือกเหยื่อ ในคืนวันฝนตกและเหยื่อใส่ชุดสีแดง ตำรวจก็ได้ทำการปลอมตัวหาผู้หญิงใส่ชุดสีแดงครับเดินกลางร่มกลางสายฝน แต่แล้วก็ไม่เจอฆาตกรรายนี้ครับ แล้วระหว่างที่กำลังทำการสืบสวนอยู่นั้น ขณะที่ได้วางแผนต่างๆมากมาย ฆาตกรรายนี้ ก็ไม่ได้หยุดลงมือ เขายังคงลงมือก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ในเหยื่อรายต่อไป ต่อไป ต่อไป กระทั่งเหยื่อรายสุดท้ายของเขาครับเหยื่อรายที่8เป็นเด็กอายุ13ปีฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ได้บุกเข้าไปที่บ้านของเด็กผู้หญิงคนนี้ครับและทำการล่วงละเมิดข่มขืนเธอพร้อมกับฆ่าเธอบนเตียงนอนของเธอที่บ้าน นี่คือเหตุอุกฉกรรจ์และก็อันตรายที่สุดน่ากลัวที่สุดสะพรึงขวัญที่สุดในเกาหลีใต้ กระทั่ง มีเหตุแจ้งเตือน ติดป้ายประกาศรวมถึงประกาศออกสื่อต่างๆว่าไม่ให้ผู้หญิงออกจากบ้านในตอนกลางคืนและเหล่าผู้ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านฮาวาซอง ก็ได้รวบรวมกันจัดเวรยามเดินตรวจตารอบหมู่บ้านครับเพื่อที่จะหวังไม่ให้เกิดเหตุฆาตกรรมตรงนี้ และฆาตกรรายนี้ก็หายไปในกลีบเมฆหลังจากคดีสุดท้ายที่มันก่อ มันก็ไม่เคยปรากฏกายอีกเลย และคดีนี้ ตำรวจก็ไม่สามารถที่จะปิดคดีได้และไม่สามารถตามหาฆาตกรได้ ไม่ว่าจะหลักฐานต่างๆที่เกิดขึ้นในสถานที่เขาก็ไม่สามารถตามกลิ่นได้เลยว่าผู้ร้ายคือใคร กระทั่งวันเวลาผ่านไปครับ เหตุการณ์สะเทือนขวัญนนี้ ก็ค่อยๆถูกลืมเลือนตามกาลเวลาแต่ความเจ็บปวดของชาวบ้านฮาวาซองไม่เคยหายไป พวกเขาพยายามที่จะตามหาฆาตกรรายนี้ให้ได้ตลอดระยะเวลาเกือบ30ปี แต่ก็ไม่เป็นผลครับทุกอย่างเงียบ ราวกับว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงฝันร้ายของชาวบ้านฮาวาซองเท่านั้น กระทั่ง ถึงปี 2003 ครับเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องคนนี้ ก็ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ชื่อเรื่องว่า Memorial Murder หรือชื่อไทยก็คือ ความทรงจำฆาตกร มันเป็นเรื่องราวที่เล่าคล้ายๆกับที่ผมเล่าแหละครับแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะ เจาะลึกลงไปอีกเช่นเรื่องการทรมานผู้คนที่เขา จับเข้ามาเพราะคิดว่าเป็นผู้ต้องสงสัยโดยคนแรกเนี่ยเป็นคนสติไม่ดีสุดท้ายแล้วคนสติไม่ดีเนี่ย ก็เสียชีวิตในระหว่างการสืบสวนเนื่องจากว่าระหว่างที่มีการสืบสวนแล้วก็พยายามติดตามเหตุฆาตกรรมจำได้ไหมครับที่ผมบอกเพื่อนๆว่าคนสติไม่ดีคนนี้พยายามที่จะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะถูกซ้อมแต่จริงๆแล้ว เขา เล่าเรื่องจริงๆที่เขา ไม่ได้ทำครับ แต่ในคืนนั้นที่เกิดเหตุฆาตกรรมเขาเห็นเรื่องราวทั้งหมด เขาเห็นว่าใครเป็นคนทำเขาถึงได้เล่าอย่างเป็นตุเป็นตะได้ว่าเขาเห็นอะไร มันทำยังไง เช่นการจับ ผู้หญิงเอามือมัดแล้วก็เอาชุดชั้นในมัดที่แขน เสร็จแล้วเอา กางเกงในคลุมหัวและจากนั้นทำการลงมือข่มขืน นี่คือสิ่งที่เขาเล่า เขาเล่าจากประสบการณ์ที่เขาเห็น และระหว่างที่ตำรวจพยายามรวบรวมหลักฐานครับหนุ่มคนหนึ่งที่เขาตั้งข้อสงสัยว่าเป็นฆาตกร เขาก็ไปตามหาผู้ชายคนนี้ที่สติไม่ดีแล้วผู้ชายคนนี้ก็วิ่งหนีไปที่รางรถไฟ แล้วบังเอิญรถไฟก็วิ่งมาชนเสียชีวิต ทำให้เขาไม่ได้เบาะแสอะไรเลย สุดท้ายแล้วคนที่เขาจับมาได้คนหนึ่งแล้วก็ได้ทำการรุมสกรรมหรือว่า ทำการบีบบังคับให้เขายอมรับสารภาพซึ่งคนคนนี้ก็ไม่ยอมรับสารภาพครับจะเจ็บหนักหนาเท่าไหร่ก็ไม่ยอมรับสารภาพครับกระทั่งต้องถูกปล่อยตัวออกไปและระหว่างนั้นก็ได้เห็นว่าบนร่างกายของเหยื่อคนหนึ่งมีคราบอสุจิอยู่ครับ ตำรวจจึงได้ส่งคราบอสุจินี้ไปให้แลบทางสหรัฐอเมริกาตรวจสอบว่าเป็นของผู้ชายคนนี้ที่เขาต้องสงสัยหรือเปล่า เหตุเพราะว่าในยุคนั้นเกาหลีใต้ยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจ DNA ครับจึงต้องส่งแลบที่อเมริกา หลังจากรอเวลามานานแสนนาน ผลก็มาถึงครับ แต่แล้วผลที่ตรวจก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ฆาตกรทำให้นักสืบจากกรุงโซลเนี่ยโกรธมากแล้วก็บอกว่าไม่ยอมรับรับไม่ได้เขาก็ทำการลงมือสกรรม ผู้ต้องสงสัยคนนี้จนเกือบตายครับ อันนี้คือเหตุการณ์ในหนังนะ เสร็จแล้วบทในหนัง ผมขออนุญาตตัดมาตอนจบละกันตอนจบเนี่ยเป็นฉากที่ตำรวจหนึ่งในนั้นออกจากราชการแล้วนะไปเป็นทำงานอย่างอื่น เสร็จแล้วเขาขับรถมาตรงจุดจุดเดิมบังเอิญผ่านอำเภอฮาวาซอง เขานึกถึงเรื่องราวเก่าๆของเขาครับแล้วเขาก็ ไปดูจุดเกิดเหตุจุดแรกที่ได้มีคนโทรแจ้งเขาให้มาดูหลักฐาน คดีฆาตกรรมอันนี้ครั้งแรกก็คือตรงท่อระบายน้ำที่ผมเล่าตอนแรกครับเข้าไปอยู่ตรงนั้นนั่งดูแล้วก็ก้มดูตรงช่องนั้นครับแล้วก็นึกถึงเรื่องเก่าๆในระหว่างนั้นก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆแล้วก็บอกว่าคุณลุงมาดูอะไรคะ เขาก็บอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอก เพียงแต่มาดูอะไรบางอย่างนึกถึงอะไรเก่าๆเด็กคนนั้นก็บอกว่า คุณลุงเหมือนกับ คุณลุงอีกคนนึงเลย ก่อนหน้านี้ก็มีคุณลุงคนนึงมาที่นี่แล้วก็มองเหมือนคุณลุงแหละ เขาก็ตอบคล้ายๆคุณลุงเลย ไอ้นี่ก็เลยถามว่า เขาพูดว่ายังไงบ้าง แล้วเขาหน้าตายังไงเด็กก็เลยตอบไปอย่างนี้ครับ เขาก็ก้มลงดูตรงนี้เหมือนคุณลุงเลยแล้วเขาก็บอกว่า ไม่มีอะไรหรอก เพียงแต่ฉันเคยมาทำอะไรที่นี่บางอย่างเมื่อนานมาแล้วฉันแค่อยากมาดูพอพูดถึงเรื่องของหน้าตา เด็กก็บอกว่า ก็ดูธรรมดานะคะ ไม่ได้ดีก็ดูปกติทั่วๆไป แล้วฉากจบก็เป็นฉากที่อดีตนายตำรวจคนนี้ หันหน้ามามองหน้าตรงมาที่กล้องแล้วภาพก็ซูมไปที่สายตาเหมือนที่ผมกำลังมองเพื่อนๆอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ปิดฉากลงแค่ตรงนั้นบทสรุปจบแค่ตรงนั้นในหนัง มันเป็นฉากที่ ในปี 2003 ถูกพูดถึงอย่างมากในเกาหลีใต้และก็เป็นฉากที่เขาบอกว่าสยดสยองมากๆที่บอกว่าสยดสยองก็คือ มันให้ความรู้สึกเหมือน กำลังบอกอะไรแมสเสจอะไรบางอย่างให้กับสังคม โดยผู้กำกับก็เลยออกมาบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาต้องการสื่อตรงนี้ เขาต้องการส่งแมสเสจไปให้กับ ฆาตกรคนนั้น ให้ฆาตกรมันรู้ว่า พวกเรา ยังจับตาดูแกอยู่ และอีกหนึ่งแมสเสจที่ต้องการบอกก็คือ ต่อให้เวลาจะผ่านไปนานอีกเท่าไหร่แต่ฮาวาซองจะไม่ลืมแก นี่คือสิ่งที่ผู้กำกับเขาสื่อออกมาในฉากจบนั้นแล้วเขาก็ได้บอกแมสเสจนี้ออกในรายการทีวีเช่นกัน แล้วหลังจากนั้นครับปี 2019 ก็เกิดเหตุที่ทำให้ เกาหลีใต้ ตื่นตะลึงอีกครั้งหนึ่ง ในปี 2019 ครับ ตำรวจสามารถปิดคดี ที่มีอายุความกว่า 30 ปีนี้ได้ลงครับ เนื่องจากว่า ไอ้ฆาตกรคนนี้ ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ได้จับได้เพราะความสามารถของตำรวจ เป็นการจับได้ เพราะ ฆาตกรรายนี้ได้ลงมือ กระทำผิดครับ ไอ้ฆาตกรรายนี้ได้ทำการ ข่มขืนแล้วก็ฆาตกรรม พี่สะใภ้ของตนเองครับทำให้ถูกติดคุก และระหว่างที่อยู่ในคุก ก็มีการตรวจสอบ DNA และ มันก็เป็นข่าวดีที่ทำให้ทุกคนในเกาหลีใต้ดีใจทำให้ชาวบ้านชาวฮาวาซองดีใจเนื่องจากว่า ไอ้ DNA ที่เขาตรวจเนี่ย มันคือของฆาตกรต่อเนื่อง ในปี 1986 คนนั้นนั่นเองครับ แต่เรื่องที่สะเทือนใจอีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาในเกาหลีใต้ก็คือ ไอ้ฆาตกรคนนี้ มันได้ยอมรับ ความผิดของมันทั้งหมดก็จริง และมันได้บอกว่าจริงๆแล้วมันก่อคดีนี้กับเหยื่อที่เป็นผู้หญิงกว่า 30 คนครับ ตลอดระยะเวลาปี 1986 จนถึงปี 2019 มันก่อคดีมามากกว่า 30 คนครับ นี่คือสิ่งที่น่าตกตะลึงครับ และที่สำคัญ ศาลไม่สามารถเอาผิดมันได้ครับ กฎหมายไม่สามารถเอาผิดไอ้ฆาตกรคนนี้ได้ เนื่องจากว่าทุกคดีความที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1986 ถึง 1991 ล้วนหมดอายุความไปหมดแล้วครับ ทำให้มันรอดพ้นจากข้อครหาข้อกล่าวหาทั้งหมด ที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1986 ถึง 1991 นี่คือความบัดซบที่สุดในคดีที่เกิดขึ้นของไอ้ฆาตกรคนนี้ สรุปแล้วไอ้ฆาตกรคนนี้ครับ ได้รับโทษทัณฑ์ของตัวเอง แค่เพียงคดีที่ลงมือข่มขืนพี่สะใภ้และสังหารเท่านั้นเองครับ และนี่คือคดีที่ยาวนานที่สุดในเกาหลีใต้ครับ และเป็นอันจบคดีที่ไม่สามารถปิดได้ลงกว่า 30 ปี กรรมเมื่อก่อแล้ว สุดท้ายก็ไม่มีใครหนีเวรกรรมพ้นครับ แม้จะผ่านมาแล้วกว่า 30 ปี และเห็นว่าคดีของเขา แม้จะไม่ต้องชดใช้ทุกคดีที่เคยผ่านมา แต่คดีสุดท้ายของเขา ถูกคำสั่งศาลจำคุกตลอดชีวิตครับ และฆาตกรรายนั้นมีชื่อว่าลีชุนแจ ถูกจัดว่าเป็นคดีที่มีความสะเทือนขวัญเขย่าวขวัญประเทศเกาหลีเป็นอย่างมากครับ และเป็นหนึ่งใน10คดีที่ สะพรึงขวัญที่สุด สยดสยองที่สุดในเกาหลีใต้ คนที่ได้ก่อกรรมไปแล้วครับ ต่อให้คุณหนีเท่าไหร่ วันหนึ่งคุณก็ต้องชดใช้กรรม เช่นกับคดีบางคดีที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ไม่นานหรอกครับ ต่อให้วันนี้คุณหนีได้ จะด้วยอำนาจเงินทอง อำนาจบารมีใดๆก็ตาม แต่สุดท้ายแล้ว คุณจะไม่มีวันหนีมันได้ตลอดชีวิตครับ สวัสดีครับ